เนี่ยฮะโจ๊กกิน
เนี่ยโจโชว์เหล้าเลย โทรเลยโทรตายี่ห้อเนี่ย อะไรวะ สาโทนี่หว่า
ที่มองนอนตา ใต้สะพานลอย ก็จะบอกใครอันนี้เหรอ
อืม
นอนตาย ตา โจ๊กนี่อะไรแฟลชไดรฟ์เหรอ
ใช่
โอ้นานแล้วเหรอ ลุงขี้เมาอะ
2524อ่ะ
เพลงแรกของอัลบั้มนี้เหรออัลบั้มของแอดเหรอ
โอ้โหสุพรรณเหรอ
หนุ่มสุพรรณ นี่อะไรวะเนี่ยนี่ที่สั่งเล่นมันนะ บ้า
นะ
ที่เล่นอะ
เออ เกิดมาเป็นหนุ่มสุพรรณ ทำนาตากแดดทั้งวันส่วนตัวฉันนั้นมันดำปิดปี สำเนียงภาษา ฟังดู
โจ๊กเปิดให้นะ
เปิดเลยเปิดเลย เดี๋ยวเราจะเดินมาดูพ่อครัวก่อน <laughs> ตอนนี้มาอยู่ในสวนครับนี่อยู่ในสวนครับ นี่เลยนี่เลย นี่ผมโจ๊กกระชางครับนี่โจ๊กกระชางอะ มากินเหล้ากัน <laughs> เอาเดี๋ยวไปดูใน YouTube กัน YouTube กันนี่
ไปลุงก่อนดูลุงก่อนลุงกินน้ำเคยเห็นลุงกินน้ำไหม
ไหนไหนเคยเห็นลุงกินน้ำไหม นี่นี่ เดี๋ยวจะให้ไปดูลุงกินน้ำครับนี่ ดูลุงกินน้ำหน่อย ลุงกินน้ำสองชั้นครับนี่เห็นเลย ตอนนี้ฝนตกครับนี่เดี๋ยว อยู่ในสวนครับอยู่ในสวนกินเหล้ากันครับนี่ คิดถึงจานเป๊กครับก็เลยมา นี่เลยนี่เลย นี่เป็นบ้านผมนะฮะอยู่ในสวน ทุกวันนี้จะเป็นหมู่บ้านหมดแล้วครับที่ขายหมดแล้วฮะอนาคตจะเป็นหมู่บ้านแล้วนี่ มีปลานิลด้วยมีปลาหมอ มีครบหมดทุกอย่างอนาคตจะเป็นหมู่บ้านแล้วครับนี่นะที่ปู่ย่าตายาย ครับนี่เลยนี่เห็นไหมโจ๊กครับโจ๊ก นะเล่นดนตรีด้วยกันตั้งแต่นี่ตั้งแต่เกิด อนาคตดังฮะก็อาจจะ ไม่เหลือหมู่บ้านครับนี่เห็นลุงไหม ลุงสายแสงสีเสมีลุงแหมโอ้โหสวยงามมากเลย ครับหาที่ไหนไม่ได้แล้วนี่เห็นไหม เห็นไหม ครับ นี่ มีไก่มีอะไรครบหมดครับนี่มีหมู่บ้านเรา อาจจะเป็นตำนานนะครับความจนแต่เรื่องดนตรีไม่เคยทิ้งใครเลยเนี่ย เห็นลุงไหมเห็นลุงไหม <laughs> เห็นไหมในหมู่บ้านเราทั้งนั้นเลย นะเป็นดนตรีที่มีหัวใจ ลูกทุ่งลูกทุ่ง เห็นไหมเนี่ย